สวัสดีค่ะ วันนี้มา ต่อสายไว้แล้วยังไม่ได้ติดหัวหมอก ติดหัวหมอกกัน เนาะ เดี๋ยวเราติดหัวหมอกกัน หูหนูต้องการ น้ำเยอะขึ้น เราต้องเปิดพ่นหัวหมอกไว้เข้าบ้างเพราะอากาศร้อนจัด ความชื้นต้องการ 90% นะคะเพราะนั้นต้องมีการเปิดหัวหมอกทิ้งเข้าไว้ด้วย เหลืออีกหนึ่งตัว โอเค โอ้แรงแรงแรงเปิดทิ้งไว้นานไม่ได้เลย แรงเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดู โอ้เป็นหัวพ่นหมอกที่ เปิดทิ้งไว้นานไม่ดีเนาะ เพราะเขาลงเยอะลงเยอะ อันนี้ลงเยอะแต่กระจายทั่วดีนะ ค่ะ ดูแล้วกระจายทั่วดีมากเลย แต่ลงเยอะ